ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 23 ของเดือนมีนาคม วันนี้ก็ตรงกับแรม10ค่ำเดือน 4 ปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นรวมถึงในเรื่องของการ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือการไปหางานทำหาเงินหาทองท่านก็จะมีความสำเร็จจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่าน แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคลในวันนั้นเราจะหยิบจับทำอะไร ก็ไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นรวมถึงในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภก็จะไม่มีเราจะไปหางานทำอะไรก็มีความสะดุดมีการติดขัดอยู่เสมอเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะออกจากบ้านหรือว่าเคหสถานเราก็ควรตรวจดูหรือว่าควรจะรู้ไว้บ้างจะเป็นการดี สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านใดที่ตื่นนอนตอนเช้าให้ท่านล้างหน้าแปรงฟันยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นวันนี้ก็สีชมพูสีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะออกเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงในวันนี้หรือจะไปหา อะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ท่านออกไปในยามที่ดีนั่นก็คือในช่วงของ6 โมงเช้าถึง3 โมงเช้าจะเป็นฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน ท่านเคยไปสมัครอะไรกับใครเข้าไว้ ในช่วงของวันนี้ท่านจะได้รับข่าวดีท่านจะได้ทำงานท่านจะได้เป็นคนที่เรียกว่ามีงานทำเสียทีท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้จะมีโชคมีลาภได้รับข่าวดีเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ก็ดีอีกเช่นเดียวกันท่านเคยให้ใครเขาหยิบเขายืมในช่วงก่อนนั้นในช่วงของวันนี้เขาจะเอามาคืนบางคนก็เอาดอกมาให้เอาต้นมาให้ท่านก็จะได้รับทรัพย์จับเงินในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใกล้วันนี้ถ้าหากว่าเราไปเที่ยวหรือว่าไปไหนกับใครกับเขากับคนรักนะท่านเตรียมฟักกระเป๋าได้เขาอาจจะอยากได้โน่นอยากได้นี่วันนี้เราจะต้องจ่ายให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการจ่ายให้กับคนรักคนใคร่ในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิด อยู่ในวันจันทร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภถ้าหากว่าท่านจะออกไปเหนือไปใต้ใส่เสื้อใส่ผ้ามีสีน้ำตาลติดไปบ้างจะมีโชคมีลาภในวันนี้และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยท่านจะได้รับงานหนักๆวันนี้ท่านจะเหนื่อยและท่านจะได้กลุ้มใจอีกด้วยในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอย่างมากมายถ้าหากว่าเราทำงานส่วนตัวอันนี้ก็ถือว่าจะมีการเหน็ดเหนื่อยอย่างมากมายงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานเร่งด่วนบางทีก็จะเป็นงานใหญ่ๆเข้ามาหาท่าน ล้วนแต่เป็นงานที่ท่านต้องปวดหัวเหนื่อยหน่อยวันนี้แต่ในเรื่องของการเงินนั้นถือว่าดีท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่มากมายในช่วงของวันนี้รายรับจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถึงจะมีรายจ่ายท่านก็ไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ระวังอารมณ์อาจจะมีการหงุดหงิดจู้จี้พูดอะไรนิดอะไรหน่อยก็เจ้าแง่แสนงอนจะทำให้เรานั้นต้องเดือดร้อนหรือว่าต้องใจเย็นๆไว้ มิฉะนั้นอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคล สำหรับตัวท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลในวันนี้ก็คือสีขาว สีขาวจะเป็นสีที่ดีท่านใส่เสื้อใส่ผ้าให้มีสีขาวติดไปบ้างจะมีโชคมีลาภในวันนี้และถ้าหากท่าน จะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีในช่วงของวันนี้ก็คือ ในช่วงของตอนเที่ยงเที่ยงไปหาบ่ายโมงอันนี้จะเหมาะกับการออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือ ออกไปทำงานในช่วงนี้ดวงของท่านจะมีโชคมีลาภสำหรับในเรื่องของการงานวันนี้จะเหมาะกับการลงทุนอย่างมากๆท่านใด ที่เกิดอยู่ในวันอังคารจะลงทุนอะไรในช่วงของวันนี้จะเป็นการดีหรือจะเป็นการเริ่มต้นทำงานวันใหม่ก็ถือว่าจะเป็นโอกาสดีของท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ การเงินการทองวันนี้ท่านระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับให้ท่านระวังไว้อาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังในวันนี้ท่านจะปวดหัวกลุ้มใจ ในเรื่องของรายจ่ายจะมีเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆท่านระวังไว้คนรักคนใคร่วันนี้ดีพูดจาดีเอาอกเอาใจดีทำอะไรปรึกษากันได้ในเรื่องของความรักความใคร่นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านมีโชคมีลาภถ้าหากว่าท่านจะใส่เสื้อใส่ผ้าให้มีสีน้ำตาลติดไปบ้างท่านจะมีโชคมีลาภบางทีได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนในคนก็ว่าได้ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ในเรื่องของการงานจะเหมาะกับการลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายถ้าหากว่าท่านจะลงทุนค้าขายอะไรในวันนี้จะเหมาะอย่างมากๆท่านจะมีกำไรและงานของท่านก็จะมีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปเรื่อยๆท่านอาจจะได้ขยายกิจการต่างๆอีกด้วยในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าดีวันนี้ท่านจะมีรายรับ มากกว่ารายจ่ายในช่วงของวันนี้เรื่องการเงินจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของความรักความใคร่ในวันนี้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะมีการพูดจาอะไรเหน็บแนมกันอันนี้จะทำให้ท่านนั้นมี การทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นในช่วงของวันนี้ท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านมีโชคมีลาภท่านจะใส่เสื้อใส่ผ้าให้มีสีชมพูติดไปบ้างจะเป็นการดีในวันนี้ ในเรื่องฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีในช่วงของวันนี้เหมาะกับการออกสัญจรหรือว่าออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงฤกษ์ที่ดีก็ในช่วงของ 5 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นในช่วงนี้ถือว่าดีดีมากๆท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ได้ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานแต่ก็ทำแล้วมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยช่วยในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่อะไรวันนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสการเงินการทอง วันนี้ระวังจะมีคนมาขอหยิบขอยืมหรือจะมีคนมาหลอกลวงให้ท่านระวังไว้พวกมิจฉาชีพอันนี้ท่านระวังอย่างมากๆท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสระวังจะโดนหลอกเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ก็ดีเอาอกเอาใจพูดจารู้เรื่อง ทำอะไรปรึกษาหารือกันได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปลงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ และในช่วงนี้ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีสำหรับท่านที่จะออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงนี้ก็ในช่วงของ6 โมงเช้าถึง2 โมงเช้าจะเป็นฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ระวังในเรื่องของการทำงานส่วนรวมท่านจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ท่านระวังคำพูดคำจาอาจจะไม่ตรงกันหรืออาจจะพูดไม่เข้าใจกันท่านก็ต้องระวังไว้ในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ดีเอาอกเอาใจดีในวันนี้ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีสำหรับท่านในวันนี้เหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั่นก็คือในช่วงของ2 โมงเช้าถึง4 โมงเช้าในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นดีมากๆท่านสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้จะเหมาะกับการค้าขายท่านจะขายอะไรหรือจะลงทุนอะไรในช่วงวันนี้จะมีโชคมีลาภขายดิบขายดีอีกด้วยจะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ให้กำลังใจมาอุดหนุนกันอย่างมากมายการเงินการทองก็ถือว่าดีมีเงินหมุนเวียนสลับกันอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายในวันนี้คนรักคนใคร่ระวังในช่วงของตอนเย็นอาจจะมีการหวาดระแวงพูดจาอะไรกันให้ท่านระวังไว้เกี่ยวกับในเรื่องของคำพูดคำจาให้ท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงของท่าน จนครบ7วันในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรขอให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงอายุมั่นฝันยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี